สวัสดีครับมาพบกับ Paraluna Ar Tonelico กับเกม Project DIVA PC Version นะครับ ไม่รู้ครับ ไปหาโหลดมาเจอ <laughs> เลยลองเอามาเล่นหน่อยดีกว่า ลองเข้าไปเบย ครับไม่รีรอครับเพลงนี้แหละ <laughs> ติดลิขสิทธิ์กูช่างแม่งอะ <laughs> กูจะเล่นน่ะทำไมอะ ตื้อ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  เล่น easy เล่น easy อือชอ อืสอืสเฮียฮู อ๋อตันตานะนะ ตื้อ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  อืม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  เฮ้ยอ่ะอิสเฮ้ย ฮึบฮึบ อือ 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 อือกดโอแม่งอย่างเดียวเอา เอาเข้าไป ฉายานัทอีซี่ เอาแม่งว่าวไปหนึ่ง เออ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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 เฮียอะไรเนี่ยโอ้ยเอาเอา ตื้อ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  อืม อืม ยังไม่จบอีกวะ โอ้ยยังยากลำบากแท้ครับท่านผู้ชม ทำไมคนมันทนเล่นกันได้เนี่ย คนอื่นทนได้ต้องทนได้ด้วย อืมกดอย่างเดียวโออย่างเดียว อี ตื้อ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  โอ้ยอืมบึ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 ม บึ บึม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  ชึงชึงโปะโปะโปะชึงโปะชึง โปะชึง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 โปะโปะโปะ ชึง ชึงชึงชึง ชึงชึงชึง อ่ะ อิส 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 อึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบสักที ขอบคุณครับไว้เจอกันเพลงหน้าครับดูที่ได้คะแนนเท่าไหร่
よくできました。
อ๋อ standard ด้วยใช้ได้ใช้ได้